ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นภาคความรู้เพื่อเสริมอาวุธทางสติปัญญา เรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วติดตามให้จบในคลิปนี้ด้วยนะคะ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องกล่าวไว้ว่ามหาโจรห้าประเภท ประกอบไปด้วยประเภทที่หนึ่งก็คือมหาโจรพวกหนึ่งที่คิดรวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อที่ว่าจะไปฆ่าปล้น เอาไฟเผาในคามนิคมราชธานี ต่อมาก็รวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเข้าไปฆ่าไปปล้น เอาไฟเผาในคามนิคม ราชธานีเทียบด้วยภิกษุบางรูปคิดรวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจะจาริกไปในคามนิคม ราชธานีให้คฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะเคารพนับถือบูชาอ่อนน้อมได้จีวรบิณฑบาตที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรคแล้วประเภทนี้จะจัดว่าเป็นมหาโจรประเภทที่หนึ่งซึ่งมีความปรารถนาลาภสักการะและทำอุบายต่างๆจนได้สมประสงค์ ข้อสองเป็นพระภิกษุชั่วบางรูปเรียนพระธรรมวินัยที่ตถาคตได้ประกาศแล้วก็โกงเป็นของตนเองแสดงว่าตนคิดได้เองไม่ได้เรียนหรือว่าศึกษาจากใครนี้เป็นมหาโจรประเภทที่สอง ข้อสามเป็นพระภิกษุชั่วบางรูปใส่ความเพื่อนพรหมจารีผู้บริสุทธิ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์บริสุทธิ์ด้วยข้อหาว่าประพฤติผิดพรหมจรรย์อันไม่มีมนต์นี้เป็นมหาโจรประเภทที่สาม ข้อสี่พระภิกษุชั่วบางรูปเอาของสงฆ์ที่เป็นครุภัณฑ์ครุบริขารที่ห้ามแจกห้ามแบ่งเช่นอารามที่ตั้งอารามวิหารที่ตั้งวิหารเตียงต่างเป็นต้นไปสงเคราะห์คฤหัสถ์ประจบคฤหัสถ์เพราะเห็นแก่ลาภนี้เป็นมหาโจรประเภทที่สี่ ข้อห้าภิกษุผู้อวดคุณวิเศษที่ไม่มีจริงไม่เป็นจริงชื่อว่าเป็นยอดมหาโจรในโลกเพราะว่าบริโภคก้อนข้าวของราษฎรด้วยอาการแห่งขโมย พุทธองค์ได้ทรงติเตียนภิกษุชาวริมฝั่งน้ำวัดคุมุทาด้วยประการต่างๆ พร้อมทั้งทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนเมื่ออวดไปแล้วแม้จะออกตัวสารภาพผิดที่หลังก็ต้องอาบัติปาราชิก สมัยนั้นภิกษุหลายรูปสำคัญผิดว่าตนได้บรรลุคุณวิเศษจึงได้ประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์สมัยต่อมาจิตของเธอน้อมไปเพื่อราคะโทสะโมหะเกิดความรังเกียจสงสัยว่าการประกาศตนว่าได้บรรลุคุณวิเศษด้วยความสำคัญผิดนั้นจะทำให้ต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ความทราบถึงพระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเพิ่มเติมยกเว้นให้สำหรับภิกษุผู้สำคัญผิดว่าได้บรรลุต่อจากนั้นเป็นคำอธิบายตัวสิกขาบทโดยละเอียดและแสดงอนาบัติก็คือการไม่ต้องอาบัติอยู่หกประการ หนึ่ง เพราะสำคัญผิดว่าได้บรรลุ ข้อสอง ภิกษุไม่ได้มีความปรารถนาโอ้อวดเช่นบอกเล่าแก่เพื่อพรหมจารีโดยไม่ได้มีความปรารถนาจะได้ลาภ ข้อสาม ภิกษุเป็นบ้า ข้อสี่ ภิกษุมีจิตฟุ้งซ่านเป็นบ้าไปชั่วคราวเพราะเหตุใดๆ ข้อห้า ภิกษุมีเวทนากล้าไม่รู้สึกตัว และข้อหกภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติวินิดาวัตถุเรื่องที่ทรงวินิจฉัยชี้ขาดแล้วต่อจากนั้นแสดงตัวอย่างต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวด้วยการกระทำของภิกษุเนื่องด้วยสิกขาบทนี้ประมาณเจ็ดสิบห้ารายซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงไต่สวนเองทรงวินิจฉัยชี้ขาดว่าต้องอาบัติปาราชิกบ้างไม่ต้องอาบัติปาราชิกบ้างต้องอาบัติทุกกฎบ้างตามควรแก่กรณีสรุปความว่าอาบัติปาราชิกนั้นมีสี่สิกขาบทต้องเข้าแล้วต้องขาดจากความเป็นพระภิกษุเมื่อสึกไปแล้วจะมาบวชใหม่อีกก็ไม่ได้นี่ก็คือเรื่องราวโดยสรุปเป็นวินัยปิฎกจตุตถาปาริชิกันที่กล่าวถึงมหาโจรห้าประเภทหากแม้นว่ามีการสื่อสารผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้เป็นอย่างสูงขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ